อำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีการมอบถุงยังชีพและช่วยประชาชนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูง หลังเขื่อนมีการปรับการระบายน้ำเพิ่มมากขึ้นค่ะ นายรัฐพลธุรพันธ์นายอำเภอผักไห่ให้ข้อมูลว่าตามที่กรมชลประทานมีการแจ้งเตือนสถานการณ์น้ำฉบับที่สี่จากการปรับปริมาณน้ำการระบายน้ำในเขื่อนเจ้าพระยาที่อยู่ในระดับไม่เกิน สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งส่งผลให้ในพื้นที่ลุ่มต่ำของอำเภอผักไห่ค่ะโดยเฉพาะตำบลท่าดินแดงและตำบลกูดีได้รับผลกระทบน้ำท่วมขังใต้ถุนบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่ โดยล่าสุดค่ะได้ดำเนินการแจ้งเตือนประชาชนที่อยู่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงต่อน้ำท่วมให้ทราบถึงสถานการณ์การระบายน้ำและสถานการณ์น้ำฝนในแต่ละวัน รวมทั้งให้เตรียมความพร้อมขนย้ายของขึ้นที่สูงพร้อมสั่งการให้กำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ตรวจสอบระดับน้ำและรายงานปริมาณน้ำให้ทราบเป็นประจำทุกวันพร้อมประสานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ช่วยขนย้ายสิ่งของประชาชนขึ้นพื้นที่สูงอีกทั้งสำรวจจุดปลอดภัยค่ะและจุดอพยพกรณีเกิดเหตุเร่งด่วนและจัดหาพื้นที่สำหรับจอดรถของประชาชนและนอกจากนี้ยังได้มีการมอบถุงยังชีพให้แก่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบเพื่อการช่วยเหลือในเบื้องต้นอีกด้วยค่ะ